สวัสดีครับ วันนี้วินัยช่างแอร์สายจวดนะครับ จะมาซ่อมและตรวจเช็ค เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ เครื่องซักผ้า แอล จี ซักแต่ไม่ยอมปั่นแห้งนะครับ หรือเราตั้งโปรแกรมปั่นแห้งก็ไม่ยอมปั่นแห้งนะครับ ทิ้งไว้ สิบยี่สิบ นาทีก็ไม่ขึ้น code error นะครับ อาการนี้ก็คือ จากประสบการณ์นะครับ pressure นะครับ pressure เสียนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยน pressure นะครับ เราต้องเปลี่ยนให้ตรงเบอร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตามคลิปที่ผมได้ลงไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือเครื่องซักผ้า แอล จี ขึ้น พี อี นะครับ พี อี นี้ก็ยังบอกนะครับว่า code error คืออะไร พี อี นี่คือ code error คือว่า pressure error นะครับ พี อี ย่อมาจาก pressure error นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ ซักแต่ไม่ยอมปั่นแห้งนะครับ แล้วก็เราตั้งปั่นแห้ง ก็ไม่ยอมปั่นแห้งนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเสียก็คือ pressure เหมือนกันนะครับ แล้วที่สำคัญเวลาเราเปลี่ยน pressure นะครับ เราต้องดูที่ขั้วมันนะครับ ว่ามีสนิมไหม นะครับ มีขี้เกลือไหม ถ้ามีขี้เกลือนะครับ เราก็ควรจะตัดแล้วก็ต่อตรงนะครับ หรือไม่ก็สั่ง ขั้ว มาใส่ใหม่นะครับ เพราะว่า ผมเคยเจอในกรณีที่ว่า เปลี่ยน pressure ตัวใหม่เข้าไปนะครับ บางครั้งก็ปั่น บางครั้งก็ไม่ปั่นนะครับ บางทีก็อาจจะทำให้เราหลงทางได้นะครับ นะครับ น่าจะประมาณ สองสาม นาทีแล้วครับ แต่เครื่องก็ไม่ยอมทำงานนะครับ เปิดฝาขึ้น ก็ขึ้น ดี อี นะครับ นะครับ แต่เครื่อง ไม่ยอม ปั่นแห้งหรือไม่ทำงานเลยนะครับ สรุปก็คือ pressure เสียนะครับ อาการแบบนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ถึงสาเหตุที่ทำให้ pressure นะครับ เสียง่ายนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเกิดจากความชื้นครับนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆจะมีความชื้นนะครับ อยู่ในตัว pressure นะครับ ลูกค้าอาจจะทำโดนน้ำนะครับ มันก็เลยทำให้ มันเสียได้ง่ายนะครับ ลูกค้าอาจจะทำ น้ำหกใส่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือหกใส่ก็คือน้ำอาจจะไหลช้าแล้วก็ ลูกค้าอาจจะใช้สายยางหรือว่า ใช้ถังน้ำเติมนะครับ น้ำมันกระเชาะนะครับ มาโดน pressure นะครับเนี่ยครับ ยังช่ำๆอยู่เลยนะครับ โดนน้ำแน่นอนครับอย่างนี้ครับ ก็เลยทำให้ pressure เนี่ย เสียได้ง่ายนะครับ ถ้าสังเกตที่ขั้วนะครับ มันจะมีความชื้นอยู่นะครับนะครับ แล้วก็ มีสนิมเขียวอยู่นะครับ ครับ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้ pressure เสียได้ง่ายนะครับ คือความชื้นหรือโดนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ